แผนที่ของม.ปาวี ระบุชัดว่าเขมรโบราณหมายถึงดินแดนในอีสานใต้เท่านั้น ทุกวันนี้นักวิชาการไทยใช้คำว่า Ancient Khmer ตามแผนที่ คำพูดนี้ทำให้เขมรเข้าใจผิดว่าเขมรโบราณเป็นบรรพบุรุษของตน เขมรโบราณคือชาวขอมอีสานใต้ที่ไปเป็นกษัตริย์ปกครองเขมร สวัสดีครับ คำว่าเขมรโบราณนักวิชาการไทยใช้คำนี้เพื่อสื่อสารให้ทราบว่าเป็นคนละพวกกับเขมรปัจจุบัน เขมรโบราณหรือชาวขอมสร้างปราสาทในอีสานใต้ก่อน แล้วจึงขยายอาณาเขตลงไปทางใต้ และใช้แรงงานเขมรสร้างปราสาท ทำไมจึงต้องลงไปทางใต้ เพราะใกล้กับช่องแคบมะละกา เป็นช่องทางเดินเรือค้าขายระหว่างอินเดียกับจีน โดยเฉพาะที่เมืองออกแอลที่อยู่ใกล้กับช่องแคบมะละกา ชาวอินเดียมาพร้อมกับศาสนาฮินดู และอักษรปัลลวะ เดินทางมาค้าขายบริเวณนี้ พ่อค้าและพราหมณ์ไม่จำเป็นต้องเคลื่อนย้ายขึ้นมาด้านบน เพราะอยู่ใกล้ช่องแคบอยู่แล้ว มีแต่ชาวอินเดียที่อยู่ในอีสานใต้ เป็นกษัตริย์หรือผู้นำในดินแดนแถบนี้ที่ต้องการเดินทางไปทางใต้ เพื่อครอบครองดินแดนด้านล่าง นับตั้งแต่พระเจ้าจิตเสนที่ไปยึดครองฟูนัน เกิดดินแดนที่เรียกว่าเจลัก เป็นภาษาของว่าเจเลอ หมายถึงมาจากดินแดนด้านบน พ่อค้าบางส่วนเดินทางไปที่ดินแดนเวียดนามปัจจุบัน ใช้อักษรปัลลวะเช่นเดียวกับทางอีสานใต้ ดังที่พบในจารึกทั้งในเวียดนามกลาง จารึกจิตเสนในอีสานใต้ และในกัมพูชาหลายหลัก ระยะแรก อักษรขอมยังไม่เกิด ต่อมาเริ่มใช้อักษรปัลลวะเขียนภาษาท้องถิ่น จึงเกิดอักษรที่พัฒนาต่อมา เรียกว่าอักษรขอม ลักษณะคือมีศก จากจารึกปัลลวะด้วยสันสกฤตล้วนๆ ก็จารึกเป็นภาษาท้องถิ่นเรียกว่าอักษรขอม ไม่เคยมีการเอาอักษรปัลลวะมาจารึกเป็นภาษาท้องถิ่น สำหรับชื่อนายม.ปาวี บางท่านก็คุ้นเคยมาบ้างแล้ว บางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินเลย ผมทำคลิปไว้โดยละเอียด จะนำลิงก์มาให้ท่านได้ดูเพิ่มเติม ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ ผมจะเล่าอย่างย่อๆในที่นี้นะครับ เมื่อฝรั่งเศสตีได้เวียดนามเป็นเมืองขึ้นแล้ว เมื่อปีค.ศ. 1883 ต้นรัชกาลที่ 5 พรมแดนไทยกับฝรั่งเศสก็ติดกัน มีผลให้อังกฤษ ซึ่งปกครองพม่าทางใต้ และภาคกลางไปแล้ว หวั่นเกรงว่าฝรั่งเศสจะขยายอำนาจมาทางตะวันตกสู่แม่น้ำโขง แล้วข้ามเข้ามาเอาพม่าภาคเหนือ อังกฤษจึงรวบหัวรวบหาง หาเรื่องทำสงครามกับพม่า ยึดพม่าภาคเหนือส่วนที่เหลือไปหมด ในปีค.ศ.
1885 เมื่ออังกฤษได้พม่าไปเป็นเมืองขึ้นทั้งหมด ฝรั่งเศสเกรงว่าอังกฤษจะขยายอำนาจเข้ามายึดฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง บริเวณหลวงพระบางและเชียงแตง โดยเฉพาะเมื่อเชียงแตงมีอาณาเขตครอบแม่น้ำโขง ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาอยู่ รัฐบาลกรุงปารีสจึงเร่งมองหาคนฝรั่งเศสที่เชี่ยวชาญภูมิภาคส่วนนี้เป็นพิเศษ เพื่อมอบหมายให้ดูแลผลประโยชน์ของฝรั่งเศสต่อไป ถ้าไม่ได้คนเก่งมากๆ ก็ต้องหาเจ้าหน้าที่ชั้นประทวน พอแก้ขัดไปพลางๆก่อน จนมาพบนายปาวี เป็นคนพอจะมีแววอยู่บ้าง ม.ปาวี จากอดีตเสมียนไปรษณีย์ผู้ต่ำต้อย ถูกส่งไปรับราชการณนครไซง่อน เมืองหลวงของเวียดนามตอนใต้ หรือโคชินไชน่า อันเป็นที่ตั้งฐานทัพเรือใหญ่ของฝรั่งเศส ในตะวันออกไกล เขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ในฐานะข้าราชการชั้นผู้น้อย ปาวีมีนิสัยรักการอ่าน และมีความจำดีเป็นเลิศ เมื่อปีคศ 1884 ปาวีเดินทางเข้ามายังบางกอก พร้อมทีมนายช่างไปรษณีย์เพื่อต่อสายโทรเลขไปไซง่อน หลังจากเดินทางกลับ ก็สามารถสอบผ่านเข้าไปทำงานในกรมแผนที่ของกองทัพเรือฝรั่งเศส ในตำแหน่งพนักงานสำรวจแผนที่ จากคุณสมบัติสำคัญประจำตัวเป็นทุนเดิม เมื่อเดินทางไปสำรวจพื้นที่ในแห่งใด ก็ได้อุตส่าห์สอบประวัติและตำนานพงศาวดาร จนซึมซาบถึงพื้นเพและวิถีชีวิตของคนในภูมิภาคนั้นเป็นอย่างดี มีความถนัดถึงขั้นแต่งหนังสือขนาดใหญ่ เป็นทำนองเกร็ดพงศาวดารไทย ลาว และเขมรไว้ได้หลายเล่ม หลังจากศึกฮ่อสงบลงในหัวพันทั้ง 5 ทั้ง 6 รัฐบาลฝรั่งเศสได้หันมามองประเทศราชของสยาม ด้วยความสนใจเป็นพิเศษ ด้วยเหตุผลสำคัญคือ ผลประโยชน์ของอาณานิคมทางยวน ซึ่งจะโยงไปถึงอิทธิพลของต่างชาติในจีน หากฝรั่งเศสเข้าจีนได้ทางยวนและลาว ก็จะช่วยให้มีภาษีกว่าชาติตะวันตกอื่นๆ ที่คอยฉวยโอกาสจากส่วนต่างๆ ของจีนอยู่ก่อนแล้ว ฝรั่งเศสจึงเริ่มอ้างต่อไปว่าเขมรและลาว เคยถวายบรรณาการแก่จักรพรรดิยวน ดังเช่นกับกรุงสยาม โดยตัดอิทธิพลของสยามออกจากเขมรไปแล้วแต่ปลายรัชกาลที่ 4 แล้วพยายามหาทางตัดอิทธิพลของสยามออกจากลาวด้วย เพื่อเข้าถึงจีนทางเชียงรุ้งและ 12 ปันนา รัฐบาลฝรั่งเศสทราบมาว่า ม.ปาวีเป็นข้าราชการที่คุ้นเคย และชำนาญทางภูมิประเทศในแถบนี้อยู่มาก จึงแต่งตั้งให้เป็นรองกงสุลที่เมืองหลวงพระบาง โดยเลือกให้เป็นหัวหน้าคณะข้าหลวงสำรวจดินแดนฝ่ายฝรั่งเศส ต่อมาในเดือนมิถุนายน คศ 1892 ก่อนเกิดเหตุการณ์รัตนโกสินทร์ศก 112 เพียง1 ปี ม.ปาวีได้เข้ามาประจำในประเทศสยาม ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ เป็นถึงอุปทูตฝรั่งเศส ผู้มีอำนาจเต็ม ม.ปาวี เป็นคนคุ้นเคยพื้นที่ได้เรียนรู้ถึงความเป็นไป ในเขตแดนที่ขัดแย้งกันอย่างหลับตาเห็น จึงเป็นกำลังสำคัญ ทำให้นโยบายขยายอาณานิคมของฝรั่งเศส ก้าวหน้ายิ่งขึ้นอย่างรวดเร็วและสำเร็จผล ในที่สุดเขมรและลาวก็ถูกฝรั่งเศสยึดไป สยามเราต้องยอมเพราะฝรั่งเศสมีอาวุธที่เหนือกว่า แต่ด้วยพระปรีชาสามารถของรัชกาลที่ 5 สยามจึงเป็นประเทศเอกราชมาจนทุกวันนี้ ผมเล่ามาให้ฟังเพื่อให้ทราบว่าเขมรโบราณ หมายถึงของอีสานใต้เท่านั้น ไม่ใช่บรรพบุรุษของเขมรในปัจจุบันแต่อย่างใด ภาษาเขมรปัจจุบันพูดตามกษัตริย์ของที่มาปกครอง จนปัจจุบันเขมรคิดว่าเป็นภาษาของตนเอง การอ้างว่าปราสาททั้งหลายในสยามเป็นของบรรพบุรุษเป็นการเคลมเท่านั้น อาณาจักรเขมรไม่มีหรอกครับ มีแต่หมู่บ้านเขมร ถ้าฝรั่งเศสไม่เข้ามาประเทศกัมพูชาก็ไม่มี สวัสดีครับ